สวยงามจริงๆ วันนี้ทำสามคลิปเลยเพราะว่าเวลามันเกินพาเพื่อนๆมาเที่ยวในป่า ก็มาเจอเห็ดนิดหน่อย ลมแรง เนี่ย โอ้โห ลมแรง มาเจอละ อันนี้แคนตาแลนโอ้โหลูกมัน <laughs> เล็กมากเลย ดูสิ คือดอกเล็กอย่างนี้จะเก็บได้ยังไงเนี่ย เล็กมาก อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มออก ดูสิมันกำลังเริ่มออกเต็มเลย คือดอกเล็กมากอ่ะ แค่ตะแลนเก่งมองอ่ะมองอ่ะ คือกำลังออกเลยคนเดินเหยียบเนี่ยมันเพิ่งจะออก นี่ จะเก็บได้ยังไงล่ะคะเนี่ย ดอกยังเล็กอยู่เลย ดอกเล็กมาก ค่อยมาเก็บ ดูดิกำลังออก แค่ตะแลนมองอ่ะมองอ่ะแค่ตะแลนจิตา อ๋อโอ้โอ้ อุ้ยหลุดเลยอ่ะ โอ้แคนตาแลนเลยสิ จิตา ดูสิมัน รอบรอบตรงนี้ไหม คือไปออกตรงที่คนเดินเหยียบเนี่ยนะ ใกล้แม่น้ำด้วย ตรงนี้เห็ดเยอะมากเลยแต่มันขึ้นตรงทางเดินอ่ะจะโตไหมเนี่ย โอ้โหดูดินี่มันตรงทางเดินนะเนี่ย คนเดินเหยียบกัน โอ้ ดอกเล็กมาก ไปต่อไปต่อ อ๋อแว่นตา เดี๋ยวแว่นตาแว่นตา อ๋อแก่แล้ว เห็ดนางลมนางฟ้า แก่แล้วไปดีกว่า
Sina konstiga svampar.
เจอเห็ดแล้ว ค่ะยูหวานโอ้แก่มากแล้วนี่
Det är
อืม
Ja. Det är därför hon är så exalterad över hon hade hittat.
เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่มาก ได้หลายดอกเลย
Jo. Det kan ju vara. Det kan man äta.
ข้าวหวาน เห็ดผึ้งโอ้ได้เยอะมากเลย ทิตา โอ้เยอะเลยอ่ะ
Man kan ta hem och äta.
โอ้ยมีสัตว์กัดด้วย ตรงนี้เป็นดงเลย อันนี้ หลุดละดึงอีกมือถือโทรศัพท์อีกมือถือ โอ้ได้หลายดอกเลย อืม ดูเห็ดค่ะ เพื่อนๆเต็มเลยค่ะ ตรงนี้เป็นดงเลย เป็นดงเลยอ่ะ โอ้วันนี้ได้เห็ดเยอะเลย ดอกนี้ดอกบานแล้วแก่ ได้อีกดอกแล้วค่ะ อืมเต็มเลยใต้นี้ โอ้นี่เก็บไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะเพื่อนๆ ตื่นเต้น <laughs> ดอกใหญ่ อ้าดีใจสุดๆวันนี้ได้เห็ดเยอะมาก เห็ดผึ้ง ดอกใหญ่ ได้อีกแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย อันนี้แก่ละ นี่ได้ โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวเก็บเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตื่นเต้นมากๆ สวัสดีค่ะ